ครัวคุณเจค ไว้ใจพ่อกับแม่ ผมรู้เรื่องนี้มันทำใจยาก อ่าโอเคเรากลับมารายการของเราเราห่างหายไปนานนิดนึงเพราะว่า นั่นแหละติดงาน นี่เรามาทำเบอร์เกอร์ มันเออเบอร์เกอร์มะเขือม่วงกับ อ่าเขาเรียกอะไรทาทาโก้ไก่ซึ่งก่อนทำ เบอร์เกอร์มะเขือม่วงเราจะมีแบบนี้ ขนมปังมะเขือม่วง ผักกาดแล้วก็มะเขือเทศ โอเคครับมันว่าต้องทำแบบนี้ แป๊บนึง อ๋อโอเคโทษทีครับพอดีว่าเราต้องใช้ มะเขือม่วงแบบเผา โอเคเรียบร้อยมีผิดพลาดนิดหน่อยโอเคเราก็ได้นะครับ เบอร์เกอร์ มะเขือม่วงตั้งไว้ตรงนี้ก่อนต่อไป สิ่งที่เราจะทำก็คือ ทาโก้ไก่เราจะมีแป้ง หัวหอมซอสมะเขือเทศแตงกวาข้าวโพดแล้วก็ไก่เราก็ได้แล้วกับ กับ ทาโก้ ได้แล้วทาโก้ไก่กับเบอร์เกอร์ โอ้ย เชฟเปลี่ยนไปนิดหน่อยไม่มีอะไรหรอก โอเคแล้วก็จะบอกว่าสาเหตุที่หายไปนานก็นั่นแหละ ตีธุระ แล้วก็ฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รายการเราก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ถ้าลงคลิปช้าอาจจะติดธุระหรือ อ่านี่ยอมรับเลยตรงๆว่าขี้ค้าน แต่สัญญาจะไม่มีรอบสอง งั้นแล้วเราจบกันแค่นี้แหละเรามีคลิปสั้นๆเดี๋ยวอีกอีกตอนนึงจะมา ตอนเนี้ยค้างค้างอยู่ประมาณสี่ อี พี ตอนนี้ทำก่อนอีกสอง อี พี ส่วนอีกสอง อี พี ไปลงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ ถ้าทันนะ ถ้าไม่ทันก็วันอังคารแล้วก็รวบรวบสามสาม อี พี เลย ไปละ